เออ มันถูกน้ำ ก็จะเป็นยังไง แตกด้วยถูกน้ำด้วย เคยละ ก็ บ่อยครั้งอยู่ ยังไม่หิวเลยจ้า กินเลยจ้า ปริญญาโทเหรอ
ฮะ เออ นี่ บัตร
ไม่ค่อยมีสัญญาณจ้า
ซื้อมาเสียตัวเลยสองไซส์สองคนไม่มีมีแต่ เป็นรูปลายอื่นก็เลยไม่ได้ซื้อมา
คุณปิตาลิตาไลท์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ซื้อมาแค่สี่ตัว พ่อแม่หนู
ทักที่เพจนาริตาไลท์นะคะ
ลายมือ
เอ้า <laughs> เอา
เออไม่แน่ไหม
เด็กน้อยวีนอะ นี่ ไหว้พระใหญ่นะคะ
เขย่าเลย ไม่เขย่า
ล้วงไข่แล้วหนึ่ง ทุกคนดู อันแรกอะไรอะ ชูขึ้นมาด้วยสิจ๊ะ โอเค
ทะเบียนรถซันเลยนะ ไม่เก้าก็หกเจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดเจ็ดหก พี่บอยก็มาใส่ เอาถ่ายคลิปเถอะเจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดเจ็ด ทะเบียนรถซันเลยนั่นน่ะ
Capture ค่ะทุกคน
ขายก่อยค่อยอาย ในหลังเป็น พวง ข้าวเหนียวหอนหอน ไฟและใจทั้งดวง
ขอให้โชคหมานนะคะ เดือนหน้าก็เดือนเกิดของทั้งคู่นะคะ ใครที่ถูกหวย หัวสีมาวันที่สิบหก
บอกยากนะ ละ เราได้ทำดิมหมด
ท้าวพังคี เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ สวยเลยจ้ะ หกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ด หกกับเก้าเลขตัวเดียวกันนะทุกคน เด้ ไม่ค่อยซื้อหวยนะแต่พอรู้เรื่องอยู่นิดนึง กลับกลับกลับ กลับกลับไปไปมามาเอานะคะ งวดไหนไม่รู้นะคะ อีกเดือนหนึ่ง ก็เดือนเจ็ดอ๋อ เอออ่านี่โอ้โห เจ้าแม่มาแต่ละคนมาเนี่ย เจ้าแม่ใบแล้ว
ว่าที่จับอันเมื่อหางแกผมมีเงินจับกับมือนี่เลย เรียกไปเนี่ย
เขาสั่งในบายที่ดอก
โอ้ยไปผู้นายเกียรติเนาะ
ว้า นี่ ว้าย ออกเมื่อกี้เก้าเจ็ดไม่ทันเนาะ เร็วเกินไป พรุ่งนี้ไงเรียกเรา
ยังอยู่เดี๋ยวกองทัพเสริมกำลังมา เดี๋ยวจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่หมูเนื้อเปื่อยจ้า เขาจะนั่งเอา
มันก็จะปอกปอก
อ๋อ บ่กลับเลยแม่นบ่มื้อนี้
มีเหลืองไก่ไหม จ้า จ้า
บ่กลับเลยแม่นบ่มื้อนี้
บอก
นู่นนะ
โอ้เจสิมาหา
เจ๊
คนไหนค่ะ
ได้แล้วพ่อ
เอารับด้วยคุยด้วยเดี๋ยว
ได้แล้วสองแปด
ฮัลโหล อยู่อันชะโนดนี่ล่ะเราเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่
อย่างบอกมาแต่เราไม่เห็นว่า
อยู่หมองเงินห้านหมอลำนี่ล่ะอยู่หมองทางกันนี่ล่ะทาง
กลางล่ามมาล่ำเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวปอกปอกค่ะ คุณกินข้าวแรกมาเนาะ
แม่อยู่หมองเงินมุ้งหมอลำเลยอยู่หมองทางหมอลำเลยทางหมอลำ
เด็กล่ามอือพี่น้องวันพุธ
แม่อยู่มุ้งคางอ่ะอยู่
มีเหลืองไก่สองนะ
อยู่อยู่กันเถอะอยู่อ่าอันหมอลำอันเป็นทั้งทิศ ทั้งทิศใต้
ตรงคำตรงคำก็ท่าเขาว่างเนี่ยตรงกลางกันเนี่ย
แล้วอยู่ ฮะ
ตรงกลางก็ท่าเขาว่างเนี่ย
ตรงขามร้านเขาวะ
ไก่เอาหมูไม่
ไข้ลดแล้วค่ะแต่ว่ายังไง ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจ้าทุกคน เขาบอกว่าเมื่อกี้เลขพญานาคนะ เจ็ดเจ็ดเก้าเมื่อกี้เลขพญานาค ใช่ แล้วแล้วฮานอยออกเมื่อกี้ด้วยฮานอยพิเศษอ่ะ ออกออกเก้าเจ็ด แต่พรุ่งนี้นะเลขเราออก ลองซื้อเลขเราเจ๊ต่องกระเมิน ของป้าแจวซื้อกัน ตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดค่ะ มาเด้อใครอยู่สกลนะคะใกล้ๆเอง แล้วพรุ่งนี้ก็เล่นที่สว่างนะคะ ไม่ตกค่ะก็ตกแล้ว ก็คือฟ้าเปิดมากวันนี้ ท้องฟ้าเปิดมากปูเป็นอยากฟังล่ำ ต้องมานะคะสักครั้งในชีวิต คำชะโนด แม่หลวงปู่อือลือ ถ้ำนาคาอะต้องไป ไม่กินเผ็ดค่ะช่วงนี้น้องไม่กินเลย ใช่ไม่ค่อยมีสัญญาณ
มีไก่มีหมูมีเนื้อเปื่อยจ้า พวกคนเหนียวมาบ่เนี่ยเอาพวกเครื่องเจียว
เดี๋ยวจะ inbox ไปหาเจตองอยู่ ยายตองกับกับกับป้าแจ๋ว
นี่พิซซ่า
บอกเลขเพิ่นก่อนจะไปบอกเลขเพิ่นก่อน ยังเหลืออีกสองนอยเหรออ๋อ มันมีอีกสองนอยด้วยเหรอ จัดค่ะจัดจัด
ได้ชามหนึ่งกล่องจ้า บะหมี่เหลืองจ้า
โอ้แต่แซ่บเนาะ
จ้าเครื่องปรุงอยู่ข้างหน้าตะเกียบช้อนอยู่ข้างหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำซุปออกมาบ่ล่ะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้งานเสียแปงค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยมาสุดแล้วเราโทรศัพท์มัน เอาผักไหมครับ ผักมี มีมะระ มีมะ มะระกับกะหล่ำ จ้ะ มาพายแสงเกี่ยวมาแม่ เล่นมะระ ยิบไผ่ เล่นมะระมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเราเป็นบาท มันจะเบาไฟเบาไฟ ก็ใช่ไหมสั่งหลัง
มีค่ะทักที่เพจนาริตาไลท์นะคะหนึ่งสองเก้า เอาเส้นเล็กแห้งโอ้พี่เบนซ์
เอาน้องโค้กแก้วหน่อย
กินอยู่สุพรรณง่ายกว่าไหม ไม่จะตามมากินเลย คำชะโนด โอ้คือตอนไงแท้
สองชามหนึ่งเก้าบาทจ้ะ
โอ้
อันนี้ที่บาทแล้ว
ผู้บ่าวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เราจะเบาไฟ
โอ้ยแกเอามาแต่อันนั้นเยอะแล้วจนหมด
เดี๋ยวน้ำตกไม่ตก
ไปร้านร้านร้านข้าวเมื่อกี้อ่ะ แกของเขามาเป็นกำอ่ะ
สองหลอดนี้ข้างหน้า
น้ำโค้กแก้ว
โอ้โห นักแปรเริ่มเยอะแล้วนะคะตอนนี้ นักเสี่ยงโชคเริ่มเยอะละ นักแปรเริ่มเยอะละ
อ๋อใส่รถใส่รถใส่กับใส่
นี่
ห่อก็ใส่ลงมา
มาแล้วทีนี้ <laughs>
ไม่เสียหรอกไม่เสีย
เยอะหลายตัวได้พี่น้อง
เมื่อสูงจัง
บางคนเพิ่นก็มีงบ
เมื่อสูงจัง
หน่อยๆเด้อ ซื้อสิบบาทมันบ่คุ้มเด้ งานที่นนทบุรีก็งานเสียแปงเหมือนกันค่ะ กระแสเนาะ
เดี๋ยว
อืม
มาสิครับ ช่วยแม่ถือปะ
บอกว่าอยู่ทางอยู่ทางเขา อยู่ทางเขา ทางเขา
ครับผม
อร่อยไหม
กินร้อนๆนี่เอาละตรงตู้ยังไม่ได้ ตรงตู้ ครับ
ผมซื้อมาจากที่ไหน
เย็นๆหน่อยเลยไม่ได้กินก่อน
เคฟก็อร่อยนะทุกคน
เลิศ เลิศที่สุด เลิศละแม่แซ่บมากค่ะ แซ่บที่สุด พ่อไปจอดหลังห้าง
ลิงก์ผมวางไว้ด้านล่างนะครับผมวันสำคัญผมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้า
เอาไว้
รีบจับจองนะครับ
ก็ยังไปก่อนเลย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มวันไหนแต่ก็เป็น เร็วๆนี้ไม่ถึงกับนานมาก อ่ะพี่พี่คุยเหรอ ลิงก์ด้านล่างอยู่นะลิงก์วันสำคัญอยู่ด้านล่าง
อ้าว
อยู่นี่อยู่นี่ ลิงก์อยู่ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ บอสทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง คุยกับผมไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนเย็นแล้วนะครับอย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะครับแล้วลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับที่ปักหมุดไว้นะครับ สวัสดียามเย็นทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศกันดีกว่านะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศ แป๊บหนึ่งนี่ริมน้ำ เดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับสักครู่หนึ่งทุกคน กินก่อน นี่ทุกคน บรรยากาศดีมาก อืม นี่นะครับทุกคน นู่นนู่นเลย นี่นะครับทุกคนบรรยากาศริมน้ำดูเลยแสงตะวัน นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคุยกับผมก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับรอบอสทำธุระก่อน แล้วก็น้องซันทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ บรรยากาศหน้าเวทีดูบรรยากาศหน้าเวทีพลางๆก่อนนะทุกคนนี่ดู ฟ้าโปร่งจริงนะครับเหมือนแบบ ฝนฟ้าเป็นใจมากเลยวันนี้นะครับมาไหว้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่ามันรีรันขึ้นเร็วนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจกันเนาะแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้ไลฟ์สดนะครับฮะ ยี่สิบเหรอ แป๊บนึง นี่นะครับรอในกลุ่มเลยนะครับใครที่เข้ากลุ่มเลยนะครับรอในกลุ่มบรรยากาศดีมากครับ ดูแดดแสงแดดนะฮะดูเมฆบนฟ้านะครับ ตอนแรกมามืดเลยแล้วมาจอดรถปุ๊บก็เริ่มมีแดดมีอะไรไปไหว้ ไปไหว้พอ ไปสักการะที่ในวัดมาแล้วก็ดูแดดทุกคน บรรยากาศ แป๊บนะครับทุกคน บรรยากาศคือดีจริงนะครับนี่ มับตัดมานี่เลยภาพนี้ เนี่ยเขาจะเดินไปไหนกันเนี่ย นะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ที่วัดคำชะโนดนะครับ วัดคำชะโนดดูเนี่ย หิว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  สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับทุกคนดู บรรยากาศแดดเปรี้ยเลย งานฟรีครับ คำชะโนดนะครับ
ตายิบยื่นเด้
นี่ฮอสซี่คนสวย
ถึงแล้วจ้า ไปบนปู่ใหม่ก่อนนะ
ซื้อตำกล้วยมาซื้อมาจาก
วันนึงวันนึงตำถั่ววันนึงตำกล้วยเหรอ
อยากกินตำกล้วยซื้อตำกล้วยมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยห่อน
<laughs>
ย่างตายออก
มาครับทุกคนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
ลูกลุยมันกินอย่างที่กินแล้วแบบ
ใช่ครับแม่น้ำครับริมแม่น้ำครับ
หนองค่ะเขาเรียกหนอง
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำน้อยน้อยเดียว
ถ้าแม่น้ำมันจะมี
ฟ้าสว่างดีจังใช่ครับ สวัสดีครับนี่ดูบรรยากาศ ครับรอในกลุ่มเลยนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับทุกคน ว้า แต่ว่าดูก็มีเมฆนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า